เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
มาต่อกันที่ข้อ สิบสอง นะคะ situation เหตุการณ์นะคะ ก็คือ A foreign tourist wants to take a bus to กาญจนบุรี so he asked a man for directions to the bus terminal. The man says อ่า a foreign tourist นะคะ คำนี้แปลว่าอะไรเอ่ยทุกคน คำนี้เป็น adjective ถูกไหมคะ เป็น adjective นะคะ เพราะว่ามันขยายคำว่า tourist ถูกไหมคะ tourist เป็นคำนามเนาะ foreign ก็คือต่างชาตินะคะ ถ้าเราจะพูดว่าชาวต่างชาตินะคะ อันนี้เป็น adjective เนาะ ถ้ามันเป็นคำนามนะคะ ก็จะเป็นคำว่าอะไรคะ foreigner เนาะ ก็คือชาวต่างชาตินั่นเอง ชาติไหนก็ได้นะคะ ที่ที่ไม่ใช่ชาติเดียวกับเรานะคะทุกคน A foreign tourist wants to take a bus นะคะ เขาต้องการจะทำไมคะ นั่งรถ ใช่ไหมคะ นั่งรถทัวร์นะ ที่จริงบัสนี่ก็คือรถเมล์ก็ได้นะคะ รถเมล์รถทัวร์แต่ว่าถ้าเมืองไทยก็คงไม่มีรถเมล์ไปถึงกาญจนบุรีหรอกใช่ไหมคะ เพราะว่ารถเมล์ปกติก็จะเป็นแค่แบบในจังหวัดเดียวกันอะไรนี้นะคะ รถเมล์รถทัวร์นะ take a bus to กาญจนบุรี so he asked a man for directions เขาถามใช่ไหมคะ ผู้ชายคนหนึ่ง for direction คืออะไรเอ่ยทุกคน ถามทางถูกต้องไหมคะ ถามทาง to the bus terminal bus terminal คืออะไรคะทุกคน ไปที่ท่ารถถูกไหมคะ ถามทางไปที่ท่ารถนะคะ เพราะว่าเขาต้องการจะนั่งรถทัวร์ไปกาญจนบุรีนั่นเอง ตรงนี้ทุกคน take a bus เนี่ย เวลาเราจะพูดนะคะ เราใช้คำว่า take ตลอดเลยนะ แบบเราจะไม่ใช้ว่าแบบ go on a bus หรือว่าแบบ sit a bus อะไรอย่างงี้นะคะ ไม่นะ เราจะใช้คำว่า take a bus นะคะ ใครที่ยังไม่คุ้นหรือว่ายังไม่คล่องนะคะ โน้ตไว้เลยนะตรงนี้ใช้ได้ตลอดเลยนะคะ take a bus นะคะ The man says ผู้ชายคนนี้นะคะ ที่ที่เป็นคนที่ถูกถามทางนะ เขาจะตอบว่าอะไรดีเอ่ย choice แรกนะคะ Let's take a taxi to กาญจนบุรี choice ที่สองนะคะ There are many buses go to the bus terminal choice สามนะคะ You need to go by train because it's faster. Choice สี่นะคะ It's on your left just after you pass the next intersection. แล้วก็ choice ที่ห้านะคะ กาญจนบุรี about one hundred twenty kilometers from Bangkok.
choice แรกนะคะ แปลว่าอะไรทุกคน Let's take a taxi ก็คือ ไปขึ้นแท็กซี่นะคะ let let's ตรงนี้นะคะ ก็คือ let us นะคะ let let's take a taxi to กาญจนบุรี นั่งแท็กซี่ไปกาญจนบุรีกันเถอะนะคะทุกคน นั่งแท็กซี่ ไปกาญจนบุรี กันเถอะนะคะ choice ที่สองนะ There are many buses going to the bus terminal ก็คืออะไรคะ มีรถเมล์นะคะ รถเมล์รถทัวร์นะคะ หลายคันเลยที่จะไปที่ท่ารถถูกต้องไหมคะ bus terminal choice ที่สามนะคะ You need to go by train because it's faster เขาบอกว่าคุณต้องใช่ไหมคะ ต้องไปด้วย train นะคะ คืออะไรคะ รถไฟถูกต้องไหมเอ่ยไปด้วยรถไฟ เพราะว่ามันทำไมคะ มันไวกว่านะคะ faster นะคะ เพราะว่า fast เป็น adjective แปลว่าเร็วใช่ไหมคะ เร็วไวนะ พอเติม er เนี่ยก็คือเป็นขั้นกว่านั่นเองถูกต้องไหมคะ choice ที่สี่นะคะ It's on your left just after you pass the next intersection ก็คืออะไรคะ ตรงนี้เนี่ยเวลาเราแปลนะคะ เราต้องแปลประโยคหน้าก่อนนะ เวลาแปล เอ้ย แปลประโยคหลังก่อนนะคะ แปลเป็น พอแปลเป็นภาษาไทยเนาะ ก็คือ หลังจากนะคะ หรือว่าจะแปลยังไงดี พูดยังไงดี มันอยู่ซ้ายมือนะคะ หลังจากที่คุณผ่านแยกข้างหน้าใช่ไหมคะ ก็คือถ้าผ่านแยกแล้วอยู่ซ้ายมือนั่นเอง ถ้าพูดเป็นภาษาไทยเนี่ยแบบนี้มันจะเข้าใจกว่าใช่ไหมคะ It's on your left just after นะคะ ก็คือพอผ่านแยกปุ๊บนะคะ เวลาเราอ่านนะ just after you pass the next intersection ก็คือเมื่อเราผ่านนะคะ ผ่าน อันนี้ก็ผ่านใช่ไหมคะ ผ่านแยก ไม่ใช่ after คือหลัง มั่วแล้วนะคะทุกคน ขอโทษนะคะ ผ่านใช่ไหมคะ pass intersection นี่ก็คือแยกนะคะ เวลาเราขับรถนี่มันก็จะมีแยกใช่ไหมคะ ให้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอะไรอย่างงี้เนาะ ก็คือพอผ่านแยกหน้าปุ๊บเนี่ย bus terminal นะคะ it ก็คืออะไรคะ it นี่ก็คือเขากล่าวอ้างนะคะ ไปถึง bus terminal เนาะ ก็คือ bus terminal เนี่ยอยู่ข้างซ้ายนะ พอผ่านแยกปุ๊บ bus terminal จะอยู่ซ้ายมือนั่นเองทุกคน แล้วก็ choice ห้านะคะ กาญจนบุรี is about one hundred twenty kilometers from Bangkok ก็คือกาญจนบุรีเนี่ยไกลจากกรุงเทพ ห่างจากกรุงเทพกี่กิโลคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรเนาะ is about from นะคะ ก็คือห่างออกไป หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรนั่นเอง ตัด choice ไหนดีคะทุกคน ตัด choice ไหนดีเอ่ย เขาไม่ได้ถามเลยนะ choice เนี้ย choice ห้าใช่ไหมคะทุกคนเขาไม่ได้ถามเนาะว่ามันว่ามันกี่กิโลถูกป่ะคะเขาถามทางนะทุกคน ถามทางนะคะ ไม่ได้ถามระยะทางเนาะ ดูดีๆนะคะ อย่าอย่าเวลาทำอย่ามึนนะ แบบเห็นอุ๊ยระยะทางต้องใช่แน่เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ใช่นะเขาถามทางนะ แล้วก็ตัด choice ไหนได้อีกคะ choice choice หนึ่งถูกต้องไหมคะ จะนั่งแท็กซี่ไปกาญจนบุรีด้วยกันเถอะทำไมอะคะทุกคนเขาแค่ถามทางไป bus terminal เองนะคะ อ่ะ แล้วก็ choice ถัดไปที่ถามที่ตัดได้คือ choice ไหนคะ choice สามถูกต้องไหมคะ เขาจะไป bus นะคะ รถไฟไม่เกี่ยวนะคะทุกคน อยู่ดีจะมาแบบเออรถไฟเร็วกว่าไปรถไฟเถอะอย่างเงี้ยก็ไม่ใช่นะคะ เพราะว่าเขาแค่จะมาถามทางไปที่ bus terminal นะคะ ถูกต้องไหมเอ่ย ตอบข้อไหนเอ่ย ตอบ choice ไหนเอ่ย ข้อนี้ตอบ choice ไหนเอ่ย ตอบ choice สี่ถูกต้องไหมคะ เพราะว่ามันเป็น choice เดียวเลยนะทุกคนที่บอกทางอ่ะ ถูกต้องไหมเอ่ย เขาถามทางนะคะ ดูดีๆนะว่าเขาถามอะไรนะคะ ask for direction ใช่ไหมคะ ก็คือถามทาง พอถามทางนี้ก็แค่ตอบเป็นทางเท่านั้นเองทุกคน ก็คือพอผ่านแยกข้างหน้าปุ๊บอยู่ฝั่งซ้ายนะคะ ข้อนี้เนี่ยอาจจะยากตรงที่ถ้าหลายคนไม่รู้จักคำว่า intersection อะไรอย่างงี้นะคะ ก็อาจจะเยาเยาได้ <laughs> เดายากนะคะ เดายากขึ้นอีกนิดนึงเนาะ เพราะว่าตรงนี้มันมีแค่ it's on your left นะคะ ก็คืออยู่ข้างซ้ายนะ ใช้ได้ตลอดเหมือนกันนะคะ on it's on your left นะคะ on your left นะคะ ก็คืออยู่ฝั่งซ้าย ถ้าถ้าอยู่ฝั่งขวานะคะ ก็คือ on your right นั่นเอง หรือว่าสมมุติถ้า เราจะพูดว่าเพื่อนชื่อ A นะคะ นั่งอยู่ฝั่งซ้ายของเรานะคะ จากแบบสมมุตินั่งโต๊ะเรียนอย่างเงี้ย เพื่อนเพื่อนชื่อ A นั่งอยู่ฝั่งซ้ายนะคะ ก็คือ uh, A sits on uh, my left นะคะ ก็คืออยู่ฝั่งซ้าย อยู่ฝั่งขวาอย่างเงี้ยใช้ได้ตลอดเลยนะคะทุกคน เวลาเราจะบอกว่า เออ เลี้ยวซ้ายไปแล้วอยู่ แล้วร้านอยู่ฝั่งขวานะคะ เราก็แค่บอกว่า turn left and then uh, the shop is on your right นะคะ ก็คืออยู่ฝั่งขวาฝั่งซ้ายนะคะ ใช้ได้ตลอดเลยนะ on your หรือว่า on my นะคะ ถ้าจะบอกว่าเป็นฝั่งของเรานะคะ เช่นฝั่งซ้ายของเรานะคะ ก็คือ on my left ถ้าฝั่งซ้ายของคนที่เราพูดด้วยนะคะ เราก็แค่พูดว่า on your left แค่นี้เองนะ เรียบร้อยนะคะ ข้อ สิบสอง นะ ผู้ชายคนนี้นะคะ จะพูดว่า it's on your left just after you pass the next intersection ก็คือผ่านแยกหน้าปุ๊บเนี่ย bus terminal นะคะ จะอยู่ฝั่งซ้ายนั่นเอง
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ดูความรู้ก่อนไปโรงเรียนพรุ่งนี้ ทำความเข้าใจก่อนอย่างเงี้ยไม่เก่งได้ไง จริงปะ